มากันแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการปั๊มเลเวลแบบไม่จำกัดเลย ฟังไม่ผิดครับผมไม่จำกัดเลย เราสามารถปั๊มเลเวลเนี่ยได้ถึง หนึ่งพัน เลเวลหรือ หนึ่งหมื่น เลเวลเลยนะครับผมถ้าเราขยันนะนะแล้วเราไม่ต้องไปลง add-on หรือไปลง resource pack แล้วก็ไม่ต้องใช้คำสั่งด้วยนะครับผมก็คือใช้ตัวเกมแบบปกติเลยที่อยู่ในโหมด Survival แบบนี้เนาะแล้วผมต้องขอบอกว่าในคลิปนี้จะเป็นการใช้บั๊กนั่นเอง ซึ่งการใช้บั๊กเนี่ยผมใช้ในตัวเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ นั่นเอง ซึ่งเวอร์ชันนี้มันสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าตัวเกมมันอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่มากกว่านี้ เราอาจจะใช้บั๊กนี้ไม่ได้แล้วนะครับผม อันนี้ต้องขอเตือนไว้ก่อน แล้ววิธีการปั๊มเนี่ยโคตรจะแสนจะง่ายเลยนะครับผม ก็คือใช้เตา furnace แบบธรรมดาเลย แล้วในเตาเนี่ยก็ไม่ต้องใส่อะไรไปนะ แล้วเราก็ใช้พวกแร่ต่างๆตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็มันฝรั่งก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็นพวกถ่าน copper เหล็กทองเพชร emerald หรือจะเป็นมันฝรั่งแบบนี้ก็ได้นะครับผม จะสังเกตว่าที่ผมมาให้ดูเนี่ยเป็น หกสิบสี่ อันทุกชิ้นเลยเห็นปะเพราะว่าอะไร ถ้าเรามีพวกนี้น้อยมันจะปั๊มได้ยากนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วต้องมีให้มากที่สุดก็คือ หกสิบสี่ ชิ้นนั่นเอง มันถึงจะปั๊มได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าน้อยกว่านี้ได้ไหม ได้นะครับผม อย่างเช่นจะใช้เพชรเนี่ยในการปั๊มเลเวลใช่ปะถ้ามีแค่สองเม็ดเนี่ยก็สามารถปั๊มได้เหมือนกัน แต่มันอาจจะปั๊มไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยแนะนำว่าให้ใช้เป็นพวกถ่านอะไรแบบนี้ หรือมันฝรั่งเผาแบบนี้ก็ได้เป็น หกสิบสี่ อันแบบนี้ เพราะว่ามันหาง่ายที่สุดแล้วนั่นเอง พอเราได้อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะปั๊มเนี่ยก็ให้เราเปิดใช้งาน furnace ตรงนี้เนาะ แล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้เนาะ ก็ไปที่การตั้งค่าก่อนเลย ก็คือตรงนี้ เลื่อนลงมา มาที่ตรงวิดีโอ เลื่อนลงมาล่างสุดเลย มาเปลี่ยนตรงนี้ เป็นอันด้านบนตรงนี้เนาะ คลาสสิกนะครับผม อันนี้นะ กดไปปุ๊บ แล้วกดกลับมา พอเปิด furnace แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ทีนี้วิธีการปั๊มเนี่ยโคตรจะง่ายเลยนะครับผม ก็คือให้เราเอามันฝรั่งเนี่ยที่อยู่ในตัวของเราเนี่ยสลับช่องนั่นเอง สลับช่องอย่างไงใช่ไหม ก็คือหยิบมันฝรั่งเนี่ยไปช่องที่สอง ก็อยู่ช่องนี้เนาะ กดไปปุ๊บ เห็นปะได้เลเวลละ เห็นปะเมื่อกี้ แล้วเราก็สลับมาช่องที่สามเหมือนเดิมปุ๊บ เห็นปะ สลับไป สลับมา สลับไป สลับมา สลับไป สลับมา เห็นไหมฮะ มันจะเป็นแบบนี้นั่นเอง หรือว่าจะเป็นถ่านก็สามารถทำได้ ดูนะ นี่ เห็นปะ ตอนที่ผมทดลองมาเนี่ย ประมาณช่องที่สองกับช่องที่สามตรงเนี้ย มันทำแล้วมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ถ้าเป็นช่องที่หนึ่งแบบเนี้ย กับช่องที่สองแบบเนี้ย มันก็อาจจะติด แต่บางครั้งก็ไม่ติด เห็นป่ะเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้ช่องที่สองกับช่องที่สาม แบบนี้ แล้วคือถ้าเราจะมานั่งกดแบบเนี้ย เนี่ยสลับช่องไปมาแบบเนี้ย เราก็อาจจะเหนื่อยใช่ปะ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปใช้แอป Auto Click นั่นเอง ก็คือมันจะเป็นแอปคลิกหน้าจอให้เราได้นั่นเอง ให้มันทำงานอัตโนมัติเลย ก็คือมันจะหยิบแบบนี้สลับไปมาแบบเนี้ยแบบอัตโนมัติเลย เราก็แค่ยืนรอรับเลเวลแค่นั้นเอง เห็นปะ ผมทำแค่แป๊บเดียวเองนะ ได้ สิบหก เลเวลแล้ว ซึ่งเราสามารถทำแบบเนี้ยทำได้แบบไม่จำกัดเลยนั่นเอง สำหรับแอป Auto Click เนี่ยผมจะใช้แอปตัวนี้นะครับผมหรือใครที่จะใช้แอปตัวอื่นก็ได้ถ้าใครที่อยากโหลดตามผมเนี่ยก็โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยก็กดติดตั้งไปเลยเนาะแล้วก็กดเปิดนะครับผมแล้วก็กดโอเค แล้วก็ให้เราไปที่แอปที่ดาวน์โหลดแล้วก็กดเปิดตรงนี้เนาะนี่กดเปิดตรงนี้ แล้วก็กดติ๊กไปปึ๊บกดตกลง กดกลับมา กลับมา กลับมาแล้วเราก็กดอันที่สองตรงนี้เลยกดไปปึ๊บ แล้วก็เลือกหาแอปที่เราดาวน์โหลดมานั่นแหละนี่ไง Auto Click แล้วก็เปิดอนุญาตมัน แบบนี้แล้วกดกลับมากลับมากดอันที่สองเหมือนเดิมมันจะขึ้นแบบนี้มาตรงด้านซ้ายบนเห็นปะแล้วเราก็เข้าไปที่ตัวเกม ถ้าใครที่ใช้ Auto Click ในแอปอื่นเนี่ยหน้าตามันก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับผมมันอาจจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเข้า map มาแล้วเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมเลยเปิดที่เตาแล้วก็เราจะ mark จุดให้มันเนาะให้มันคลิกให้เราตอนนี้มันอยู่ช่องที่สองเราก็อ่าหมายเลขหนึ่งมาอยู่ช่องสองแล้วก็หมายเลขสองมาอยู่ช่องสาม แล้วเราก็จะตั้งเวลาให้มันกดไวๆหน่อยเราก็กดไปตรงเลขหนึ่งก่อนปึ๊บแล้วก็เลือกอันที่สองเนาะเอาสักยี่สิบอ่ะลองดูยี่สิบก่อนยี่สิบว่าจะไวหรือเปล่านะแล้วก็อันที่สองตั้งเป็นยี่สิบเหมือนกันเอาให้เหมือนกันนะผมไม่รู้ว่าอันด้านบนกับอันด้านล่างเนี่ยมันคืออะไรนะแต่อันกลางอ่ะคือตั้งเวลานะแล้วก็กดปุ่มสีเขียวเพื่อที่จะให้มันกด auto ให้เราเองกดไปนี่ไง เห็นป่ะทุกคนแล้วก็ยืน เอ เอฟ เค ยาวๆเลย เห็นป่ะคือแบบ ได้เลเวลแบบโคตรจะง่ายเลยนะครับผมแล้วถ้าใครที่ใช้ auto click เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าหน้าจอมันจะดับนะครับผมเพราะว่ามันคลิกหน้าจอให้เราอยู่นั่นเองเราก็เปิดหน้าจอค้างไว้ชาร์จแบตค้างไว้ก็ได้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยเนี่ยแล้วก็ยืน เอ เอฟ เค รอเลเวลเข้าตัว แล้วก็ขอเตือนว่าแอป Auto Click ทุกชนิดเลยนะมันจะทำให้เกมของเราค้างนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้ผมกดอะไรไม่ได้เลยทุกคนคือแบบค้างไปแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ากดกลับจะได้หรือเปล่านะเฮ้ยกดกลับได้อยู่แต่ว่ามันค้างเดี๋ยวเดี๋ยวมันกดตีให้เราเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเดินได้อยู่นะ แต่ว่ามันกดหน้าจอให้ผมเองเห็นปะเนี่ยแหละฮะคือข้อเสียของแอป Auto Click นะเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะใช้เนี่ยก็ระมัดระวังกันด้วยนะไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบนี้นะครับผมต้องขอย้ำอีกทีว่าผมใช้ตัวเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ในการปั๊มเลเวลนั่นเองถ้าตัวเกมมันอัปเดตขึ้นมาทุกคนก็อาจจะใช้บั๊กนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า